เพิ่นส่งบอกว่าน้องผิงเจ็บมื้อนี้บ่
โอ้นี่บ่
ใช่ล่ะว่ามือเจ็บน่ะลูก
เฮ็ดหยังอย่างเจ็บ
อ่าจ้ะ
คือห้อยแขวแท้
เอากัดกันก็บอกอยู่ก็บอกอยู่สาวครูส่งมาบอกส่งเสียงมาบอกกันรีบลงมาแต่ผู้ กับกับหมู่อยู่นี่แล้วญาติของกัน
เนื้อได้บิวกันมาแล้วน่ะ
เด้เอ้ยมาเลย เอ้ยสบายดี เด้อ เอาใส่ใส่เบิ่งฮะเบิ่ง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 ดูดู อู้ยสิลงเบิ่งก่อนเด้องามแท้เด้อันนี้ใส่เบิ่งเบิ่ง อู้รูปหยังอันนี้ โอ้
จักหน่อยใหญ่
อืม กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุสุสุคนเด้อก็ยินดีต้อนรับส่ง แม่น้องน้ำผิงอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยโดยกะมาพบมาพอในมื้อนี้เนาะพอดีทางโรงเรียนน้องผิงพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้ ส่งข้อความเสียงแล้วก็ส่งรูปมาให้เบิ่ง
สบายดี
โดย เพิ่นว่าน้องผิงถึกหมู่อิหยังว่าตรงนี้
กัด ถึงหมูกัดแขน
ถึกหมู่กัดแขน เนาะ
แม่นจักสิเป็นนี่แหละก็ยังแบบว่าเขาก็ยังบ่ทันได้
นี่แหละ ไอ้เพิ่นส่งภาพมาให้เบิ่งอยู่ทางกลุ่มเพิ่นส่งเขาเอ้ยส่งเขามาทางเฟซเนาะ เดี๋ยวก็ได้เพิ่นก็ส่งให้เขามาเบิ่งให้พี่น้องเอ้ย
เลยเฝ้าลงมาเลยว่า
แม่น โอ
ยังว่านั่น
้เป็นห้อยเพบักใหญ่เลย
เพราะว่า
ไปโอ้ยเห็นนะ
มัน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 บ่
สะท้อนแสงเนาะ เออเป็นวงบักใหญ่เลย
เออ
อ่า นี่
ถูกหมูกัดญาติคองกันบ่ญาติคองเล่นกันนี่นะ
ญาติของกัน ทางสาวครูเพิ่นก็ส่ง มาบอกแล้วก็เพิ่นก็ขอโทษเนาะ
อืม
เพิ่นกับถ้าว่าสินั่นก็จักสิว่าจังใดเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นก็ดูแลดีอยู่แต่ว่าเด็กน้อยหลายแต่ก็อาจสิเป็น บางอย่างที่ว่าได้ญาติสิ่งของกันแหละเป็นตามภาษาของเด็กน้อยเนาะแต่ว่า
เออ
เพิ่นก็ชุดแต่ว่าเพิ่นอยากเบิ่งดูแลแหละแต่ว่ามันเฮ็ดอะไรมันก็
ชุดเพิ่นดูแลแล้ว แต่ว่ามัน
บ่กุ้มนี่แหละเพิ่น
สบายดี
อ่ะเนาะ
สบายดี น้ำผิงน่ะเจ็บได้ไหมเด้อมื้อนี้นะถูกหมูกัดมือ อันแม่เฒ่าเอาหมากบานให้คนละหน่วยแล้วน้องผัดว่าไปญาดเอาของหมู่แล้วบัดหมูกัดมือขอโทษนำหลายๆเด้อแม่เด้อเอานำก็บ่ทัน
อ
อืมื
ม
เรียกว่าเพิ่นเอามักบานบ่มักบานให้ในบัดนี้ไปญาติกัน
แม่น
ญาติกันบัด สิหมู่นี่สิไปกัดมือน้องผิง
หน่อย
สาคูเพิ่น
บางบานหั่นคือว่าในเสียงเราส่งมาล่าสุดนี่
โดยโดยสาวคุณทาให้แล้วเด้อ อันไปญาดหมากบานกันกับหมู่แม่เฒ่าเอาให้แล้วคนละหมากว่าซ เอาให้แล้วบัดนี้เพิ่นน่ะได้แล้วแล้วเพิ่นไปญาติเอานำหมู่หมู่เพิ่นว่ากัดซะขอโทษนำหลายๆเด้อ
อืม
อืม
แต่เพิ่นให้คนละมาก
ให้คนละมากแต่ว่าทางน้องพิงไปญาติของโม
อืม
แล้วก็ไอ้ทางหมวนมาญาติเอาคืนแล้วก็น้องพิงบ่ยอมบ่รู้ว่าจังไดเฮาก็บ่ฮู้แต่หมู่ก็ได้กัดในช่วงประมาณนี้แหละเนาะเห็น
แม่นหลังมือนะ
หลังมือเพิ่นเลย
ช่วงหลังมือแล้วเนี่ย
ช่วงมือเพิ่นนั่นเนาะ
ช่วงหลังมือเลย
เป็นหอยบักใหญ่พ่อพี่น้องไอ้เบิ่งบักใหญ่เลย <laughs> ป้าโตจำปานเลย
แบบตอนแรกก็คิดว่าเอ้าไม่ยังอัน
อืม
กัดที่ว่าเพิ่นส่งมาให้เบิ่งแล้วจึงเท่าสาวครูบอกว่า
แม่น น้องพิงเจ็บเด้อมื้อนี้เพิ่นน่ะ
แม่น
ขอโทษอะไรเฮาก็ตกใจเนาะดิวมาเลยพี่น้องเลย
พาลงมาเลยแต่นั่นโห
ตั้งแต่อยู่บ้านของน้องแตวพุ่นเนาะ
แม่น
เลยตกใจเพราะว่าอยู่บ้านน้องแตวสัญญาณบ่ค่อยมีแต่เฮาเข้าไปเบิ่งภาพก็บ่ได้แต่บัดนี้เบิ่งภาพที่เพิ่นส่งมานี่บ่ได้แต่ทางสบุญก็บ่มีแต่ฟังฟังเสียงนี่ก็คือก็อักนะ
แล้วก็เพิ่นก็ว่าว่าน้องพิงเจ็บเด้อนะ
แม่นแต่ว่าน้องพิงไอ้ มื้อนี้น้องพิงเจ็บเด้อแม่น้องพิงเอ้ยเพิ่นน่ะขอโทษหลายๆโลด คิดว่าฮะน้องพิงเจ็บแล้วเป็นหยังน้อบาดนี่ว่าตกใจเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ได้ว่าตามภาพมาได้พอดีส่งหาทางสาวครูเพิ่นว่า
น้องเป็นหยังนะ
ถึงหมูกัดเนาะถึงหมูกัดหรือว่าตอนนี้หันกะบ่ได้เป็นหยังแล้วเพิ่นนะ แต่ <laughs> กัดหลังมือเลย
แม่น
ขนาดสาวครูหอมแก้มเพิ่นยังว่าสาวครูดื้อ
แม่น
ถ้าถึงหมูกัดนี่เพิ่นสิว่าจังใด
เพิ่นสิว่าจังไดเนาะ
<laughs> ทางน้องพิงตาติไปพี่น้องเอ้ย อาจังใดก็มีแต่ว่ามื้อนี้สิมาหับเอาเพิ่นไว้แน่เดี๋ยวก็สิได้
แม่น
ถามมึงเพิ่นว่าเพิ่นเป็นจังใดถึงหมูกัดสิว่าหมูจังใดเนาะ
เออ
กะถามว่านั่นบ่พี่น้องเอ้ยกะครูเพิ่นกะสุดแต่ว่าเพิ่นดูแลเนาะแต่ว่ามันกะขึ้น
แม่น
กับเด็กน้อยดื้อเด็กน้อยดิ้นน้ำกันนี่แหละเป็นตามตามภาษาพ่อพี่น้องตามภาษาของเด็กน้อยเนาะโดย
ของเล็กน้อยเนาะ
อ่ะจังใดกับพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้มาฮอดหน้าโรงเรียนแล้ว โอ้บ่แม่นว่าเอามาไว้เนาะเพิ่นก็ยังมาเอาลูกเพิ่นได้
อ้าวแล้วเพิ่นมา
ถึงเวลาได้เนาะ สามโมงปลายพ่อพี่น้องเอ้ย โดยปะ ลงไปเอาน้องพิงตาตีบกันเป็นจังไดเนาะมื้อนี้ พิงตาตีบเฮาโดย เอาน้ำไม้สาวคู่กันมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วบ่ เออ อ๋อยังบ่อยากเมื่ออยู่
ขอพี่โอเค ขอ ทีหนึ่งก่อน ยังไม่ยอมมาอยู่
เออยันว่าตกอีกแล้วฮะ เจ็บมานี่ เพิ่นส่งบอกว่าน้องพิงเจ็บมานี่บ่ ข้าวลงมาแต่ผู้
ไปมาหับไปมาหับ ไปมาหับ แอนไม่บ่าวนะ เอาเจ้าเข้าไปยังลูก อ่ะสวัสดีตู้กัน
ไปใส่นะ
โอ้เพิ่นปิดลูกไปป่ะป่ะเพิ่นปิดแล้วใช่ใช่เบิ่งดูหามือให้แม่เบิ่งดูมือน่ะเฮ้ยห่างไหมโอ้นี่บ่
ใช่ล่ะว่ามือเจ็บนะลูก
เฮ็ดยังอย่างเจ็บน่ะ
อ่าเตอ
คือห้อยเขียวเนี่ย
เอากัดกันก็บอกอยู่ก็บอกอยู่สาวครูส่งมาบอกส่งเสียงมาบอกกันรีบลงมาแต่ผู้
ไปชื่อฮันไปเดียวไปไปชื่อฮันไป
กัดกับไผ
กับกับหมู่อยู่นี่แล้วญาติของกัน
เดียวไป ไปไปเดี๋ยวเราอยู่กันมาแล้วน่ะ
เด้เอ้ยมาเลย
สบายดีนะ
เออสบายดี หน่อย
ไปยังขนาด
เอาใส่ใส่เบิ่งฮะเบิ่ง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 ดูดู อู้ยสิลงเบิ่งก่อนเด้องามแท้เด้อันนี้ใส่เบิ่งเบิ่ง อู้รูปหยังอันนี้
รูปยังไง
โอ้ ไปสบายนี่ไป
เมื่อไป
ไป
เอา
เอาเอาถือเอาถือเอา
กระทงทง
เออกระทง
ที่ว่าใจจะไปลอยแมลงน่ะ
<laughs> ไปจะไป เนยไป ใช้ลูกบ้างฮะ อ๋อเตอ
ไปข้างไหน เออ เจ็บบ่ลูก เจ้าหายบ่
หืม ให้บ่ลูกล่ะ
หลาหายบ่ น้องพิงหายบ่ลูก
ไปจะเบิ่งเบิ่งเบิ่งกลับรถก่อนลูกอ่ะ
ไปไปกลับรถกันไป โอ้ยขึ้นรถแล้ว
ใช่
บายบายโรงเรียนกัน
บาย
บายบายไปกัดลูกไปกัดแขนอ่ะเอื้อหรืออ้าย
ไอ้
อ้ายอ่าแหน่อันอีหลาญาติยังน้ำมูน่ะลูก
ให้
หมัน
ญาติหมักบาน
เอา
อืม
เจ้าคือญาติหมู่ลูกเจ้าคือบ่ขอ เจ้าบ่ได้ขอบ่ลูกบ่
บ่
ขึ้นยากแล้วสะ
เจ้าญาติเลยบ่ อืมมันหน้าเจ้าบ่ญาติเด้อลูกเด้อ
เออ
มันหน้านี่ขอลูกหล่ะเด้อ โอเคบ่ อืมเผ็นห่อน
แม่น
พญานี่หมู่หมู่เฮ็ดไปได้นะอ้ายเฮ็ดไปได้ลูกละอ้ายเฮ็ดไปได้อ้ายอ่ะ
กัดรถบ่
ซะ เออได้น้องพิงให้บ่
ให้บ่ลูก
บ่
บ่ได้ให้
เก่งแท้
แม่นบ่เก่งแท้บ่ได้ให้
คือสาคูว่าหายอยู่
เช่นยัง
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพาซื้อหนมเด้อ เออบ่ให้ให้เพิ่นว่าแต่สาวครูว่าหายอยู่
เออ โอ้ยห้อยเขียวกับจากมาแล้วก็นี่เราก็ให้แน่เนาะ
เก่ง หายอยู่ หายอยู่
เลือดบ่ได้ออกบ่ลูกฮะ
บ่
บ่ได้ออกเอ
อืม
อเก่งเนาะ
คือยังชื่อ
อืมไปซื้อนมก่อน ซื้อนม
บ้า
<laughs> อ่ะนั่งขาแม่พี่ดุกนั่งขาแม่พี่
หนาช้างนี่
อืมโอเค โอ้ย
ว้าว
คนใหญ่เป็นสาวได้นั่งบังกล้องเบิดไว้พี่น้องเอ้ย
เสือน่ะ
ฮะเสือ
อืม เออเสืออยู่หัวนก
อืม เพิ่นก็เว่าอยู่ว่าเพิ่นหยันบาน
เสือ
ผูดเสืออยู่เบื้องนั่งหน้าผู้ดกเสือปะปะ
น่ะ
แล้วลูกจะไปญาติของบ้านญาติญาติของหมู่เลยบัดนี้เด้อ
น่ะ มัว
อืม
อืม
พิง
ใช่ดอก
เอาพิงเอาไปแล้ว
ยังเอายังไหวนะ
บักบานนะ
เอาพิง
ของพี่เอายังไหวนะดุ
เอาไว้ ตู้เอาไว้เชิงน่ะ
ตู้เอาไว้เลย หมกบานเจ้าบ่ดุบ่
เออ
เออเออบ่สะ
ไหน
อันที่ลาญาติก็เอาของหมู่แล้วเอาให้หมู่แล้วบ่ลูกเอาคืนให้หมู่แล้ว
เออ
ทำบุญอ่ะ
เออ
มามี่
ให้หมูแล้วบ่มี
เนี่ยแล้วลูกจะ
เออ
โนฮ
เบิ่งหา โอ้ยไปญาติหมู่เด้อ
โนฮ
เออใส่บุงหนาบุงหนาบ่ให้ป้าลุงมึงดูให้ให้ยังมึงดูยังมึงดูยังมึงดูให้ให้
บัดนี้เด้อเด้อ เอ อเด้อ
เออเป็นห้อยเขียวด้วย
เป็นน้อยเลยบัด
คนเก่ง อืม
นายชนหนึ่ง
โน้ยในเมสฟาสิหนุ่มเด้อเอาหนึ่งเด้อลูกเด้อ
ปลาไทย
ปลาเดียว
ปลาเยียว
<laughs> ถ้าจะปลาใส่
ถ้าใช้ก็ซับผมลูก
อืมมันหน้านะน้องพิงหันสิเอาของมัวน้องพิงต้องขอก่อนลูกเด้อ
หมู่บ่ให้ก็อย่าเอาแหละลูก
อืมเจ้าเจ้าบ่เอาแบบวิธีที่ไปไปได้ดึงเอาของโมเลิศบ่เฮ็ดเด้อลูกเด้อ
ขอแน่
อืมเออขอแน่ท่านน่ะเด้อ
แม่นขอแน่ อ้ายขอพิงขอดินน้ำแน่ โอเคโอเคบ่ลูก
พี่ชื่อหนึ่งขอแน่พี่ชื่อหนึ่ง
อืมอืม เออพิงที่ซื้อหนึ่งขอแน่
อืม
แม่นแบบที่แหละต้องขอแบบนี้เด้อลูกเด้อ
ขอ
โอเคลูกเดี๋ยวแม่เอาให้
ชื่อหนึ่ง
แค่แค่ลูก
อืมอืม
พี่เอาเอง
ไปไป
โอเค
พิงเอาเองแต่บ่เอาหวานเด้อ
เดี๋ยวแม่พา เดี๋ยวแม่พา
พิงบ่เอาหวานนะลูก
เอ๊ะก็เจ็บ
เนี่ยเกิด
กลับมา
พอก่อนหอดก่อนลูกหลานหอดก่อน
เอาก่อนยังบ่ทันได้ฮอด
หอดก่อน
ชื่อหนึ่ง ชื่อหนึ่ง
ชื่อหนึ่งเออนี่นี่
ชื่อเจ็บกัน
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
มาพี่เดี๋ยวหอดก่อนไม่ใช่จะเกือบลูกหละ
อยากใช้เกิดมา
ฮอดก่อนกว่าลูกฮอดห้านก่อนจังใส่
อืมหอดก่อน
อยากใช้นะ
ไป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 อ่ะโอเคเดี๋ยวป้าดุงพาเพิ่นดุงไปซื้อนมก่อน
ฮอดแล้วบ่ฮอดแล้วบ่ฮอดแล้วบ่ ฮอดแล้วบ
พาน้องพิงซื้อนมก่อนเด้อ
่
ใช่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 บอกป้าลุงลูกบอกป้าลุงลูกใช่ใช่ใช่
นั่นน่ะเอ้ยบิวก็นั่นน่ะนั่นน่ะพูดพูดพูด้
โอ้ยอยากลง อยากลงซื้อนมแล ว กินยังลูกล่ะ
ต่อดิ
กินสตอรี่
จักฮอดสตอรี่
เออ
กะลี่
อร่อยวะ
กะลี่
โดยโดยสตรอเบอรี่บอกป้าลุงด้วยค่ะ ป้าลุง น้องพิงกินสตรอเบอรี่
ไก่
กินน้ำน้องพิงมา อ่า
อ่าปลาลุงกินน้ำบ่
ปลาลุงกินน้ำบ่ลูกไหนวะ ลงไปเวียนเทียนบ่ลูกบ่แรงลงไปบ่ ลงไปทูจ้าไปบ่ เฮ้อ อย่าพาว่าดิ
อืม
พาว่าได้เมื่อเทือนน่ะบ่ได้ขึ้นเทือน
จับน้ำเยอะนะ
จำนำอยู่หั่นแหละ แซ่บบ่ แม่ไปกินมึงด้วย นี่ต้องซื้อแบบคือแม่นี่เพิ่นสิซื้อคือเจ้านะ
อืมจักอีหยัง
ไอ้หยังเป็นคือคนใกล้นี่เพิ่นซื้อมาเมื่อกี้นี่
ว้าว
มาย่ำไปย่ำมาเพิ่น
โอ้
นั่นที่
บ่แท้ป้าลุงมึงดูหากลางหัวใจบ่นี่ หัวใจบ่
อืม
เออบ่สะดุ
ว้าว
เด้ย
อืม
อืมเอ้ย
ไปด้วย
ไอ้ไอ้ไอ้ยังกัดอันมือลูกพิงนะบอกแม่อยู่
นี่
แม่ยังบ่ได้ฮู้เลยไอ้ยังน่ะ
อาเจม
ไอ้เกมเพิ่นน่ะ
ไอเกม
อืม
ไอเกมหรือไอเจม
ไอ้เกม
อาเจม
ไอเกม
อืม
โอ้ไอเกมกัดมือเจ้าบ่ดุ
โอ้
ไอ้ยังกัดเหรอไอ้เกมเพิ่นน่ะ
อืม
เราซื้อไอ้เกมบ่โน้ยไอ้เกม
ไอเกม ไอเกม
ไปไปเนี่ย
ตอนเข้าห้างมณีมาดเพิ่นก็บอกว่านายเอ้ยบิวเพิ่นอยู่ว่า
ไป
อืม
อันไอไอเกมไอเกมคบมือพิงเพิ่นน่ะ
กับ โต
อืม
แต่
หืม
ตอนนี้
สตรอเบอรี่
อืม
โอ้ยรู้จักคนสตรอเบอรี่
เนาะ
กลัวพอจะแล้วอันนี้
เออลูก
แซ่บบ่ดุ
แต่
แซ่บไผซื้อให้นี่
อืม
เอ้ยไผซื้อให้น้องผิงนี่ดุ
แม่มันน่ะ
แม่บุญนา เพลงอยู่เพลงเราอยู่บ่
น่า
เพลงอยู่บ่แม่บุญนี่
แม่
โน้ยดุ
ไม่รู้
ยังมีอยู่
อืม
อืม พิงหูบ่ว่าแม่กับป้าไปเบียกเมื่อยแหละ มาเห็นหน่อลูกสาวเลยก็หายเมื่อยเลย หายเมื่อยเลยป้าลุงเลย
สาวกู สาวกูส่งเสียงบอกสัตว์มาเลยแม่นบ่
เลย
เออ
ไม่ได้ชวนไม่ได้กินทอดข่าวเลย
ก่อนนะ
หืม
ก่อน
ไม่กอดแล้วนะดุ
โอ้ย
ต้องติดก่อนนะ
อืมกินสตรอเบอรี่ก่อนเริ่มไม่กอด
มัมมัมมี่ มีก่อน มี มี
ฮะ
มีก่อน
ไม่
มี
โมมี
มี
มีเออ
โกโก้ลี่เขา
โอ้
เฮ้ย ไก่
เฮ้ยโอ้
ไก่
ตอนนี้ตอนนี้
ไก่
เฮ้ยป่าลุงแหมหูว่าแหละ
เออ เนาะ
เอาเพิ่นซื้อเองนั่นมาบ่ได้กินถิ่มเบิด
มากันนี่ก็ที่ผมเนี่ย
อืม ซื้อ
อืม อันนี้
อันนี้ได้
ถิ่มแล้วล่ะ
อยากซื้อเองไงแท้
แม่นน้องผิงซื้อเอง
อืม
ครับเอาเพิ่น ได้เข่าเลยเพิ่นต้องซื้อเอง อันนี้คือแม่เข่าตลาดได้ไม่ซื้อมาให้เพิ่นเมื่อกี้นี่ เพิ่นเอาได้สิบสามพันกับโบแซ่บ
ไป ไม่ไป
โอ้ยสตรอเบอรี่บ่ดีนะ ได้สตรอเบอรี่ซ้ำนี่ก็ดีใจ ไปโอเคเด้อป้าลุงเลยสำหรับคลิปนี้น้องผิงกับบ่ได้เป็นอย่างไรแค่ถึกหมู
ไอ้ เบ
ถึกหมูนาไอ
บิว เบนึงเบโอบิว
อืม ฮะ
เบโอบิว
แม่เอ้ยบิวหน่อยนึง
อืม
โอเคลูกโอเค เอาเพลงแม่ก่อนจ้ะ นี่เหนียวดิ เหนียวได้ชอบเลย
แนวปากเลย
เหนียวปากดิ
แนวแนวคนอะแบบเมื่อกี้นี่
อืม
มาไม่ไม่ไม่รู้
น้อยลูก กะบ่ได้มีอย่างไรถึงหมูกัดแขนกัดหลังมือ
กัดหลังมือมันแค่
อืมกัดหลังมือหน่อยนึงไปพี่น้องเลยก็เป็นห้อยแขวแหละแต่ว่าก็ อย่าว่าเท่าไหร่มึงว่ากัน เฮ้ยเฮ้ยมาไหนมาไหนน่ะมาน่ะมาน่ะมาน่ะกันเนี่ยเอ้ยน่ะเอ้ยน่ะ
เจ็บบ่นี่ เจ็บไปจักเอเออยู่นี่
อืมเจ็บบ่ลูก ไอ้ กันเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอลาพี่และน้องลาป้าลุงไปก่อนเด้อ สบายดีป้าลุงกันดุ ไปด้วย สบายดีป้าลุงก่อน สบายดีป้าลุงว่ากันดุ
สบายดี เด้อ
สบายดีป้าลุงไปก่อนเด้อ พบกัน คลิปหน้าเด้อป้าลุง
หยอกค่ะ
โดยสบายดี
หยอกค่ะหยอกค่ะหยอกค่ะ
บ๊ายบาย
ค่ะ